สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาดูแปลงนาข้าวอยู่ในเขตภาคใต้ครับ นะครับ ข้าวกำลังเขียวสมบูรณ์เลยครับนี่นะฮะ กำลังอยู่ในช่วงการเจริญเติบโตนะครับ ระยะแรกของนาข้าวนะครับ จะมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่ามีเคล็ดลับการดูแลปีนี้อย่างไรบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายณรงค์บุญคงทอง
นะครับพี่ณรงค์นะครับแปลงนาข้าวของพี่ตอนนี้นะครับ ข้าวพันธุ์อะไรเอ่ย
กข29
กข29ทั้งหมดกี่ไร่ครับของพี่
24 ไร่
24 ไร่นะครับ นะครับแล้วตอนนี้ข้าวอายุประมาณกี่วันละ
ประมาณ14 วัน
14 วันแล้วนะครับ ต้นข้าวเขียวแข็งแรงสมบูรณ์แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับณเวลานี้นะครับ อายุเพียง14 วันครับ ปีนี้มีเคล็ดลับการดูแลอะไรยังไง
ใช้ เบา
ใจเบาอ๋อ24 ไร่หมดไปกี่ขวด
2 ขวด
2 ขวดเองเหรอครับ
ครับผม
โอ้ก็ไม่กี่ตังค์เนาะคราวนี้เราเอาบาวมาใช้เนี่ยเราใช้ไปกี่วันทำการหมัก
หมักประมาณ1 อาทิตย์
ประมาณ7 วัน
7 วัน
สิ่งที่ได้จากการหมัก จากการเอาบราวมาใช้มีอะไรบ้างครับ
ข้าวเจริญเติบโตดี มีขุยเดือนขึ้น
นี่ครับนี่ครับนี่ขุยเดือนขึ้นเลยครับเต็มไปหมดเลยครับนะทุกพื้นที่ของแปลงนาเลยครับบอกได้เลยว่า สุดยอดมากแล้วต้นข้าวเป็นไงครับ
แข็งแรง โตเร็วใบตั้ง
นะครับอันนี้ปุ๋ยเปยอะไรใส่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ยังครับ ยังได้ใส่ปุ๋ย
โอ้แค่ใช้บาวเนี่ย
ครับผม
นะต้นข้าวอายุเพียง10 กว่าวันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นพี่ขุดรากมาดูเป็นไงบ้างครับ
รากขาว
รากขาว
รากขาวดี
แสดงว่ามันก็ไม่เป็นโรคเป็นภัยอะไรเนาะ
ไม่เป็นโรค
ข้าวกข29นี่กี่วันเก็บเกี่ยวครับ
ประมาณ90 วัน
ประมาณ90 วัน
ครับ
นะครับ รอบที่แล้วนะครับ24 ไร่เหมือนกันเนี่ยได้ข้าวไปเท่าไหร่ครับ
ประมาณ14 ตัน
14 ตันเองเหรอ
ครับ
โอ้โหปีนี้เอาสัก20 ตันดีไหม
ได้
ได้นะ <laughs> น่าจะได้นะครับดูจากการเจริญเติบโตนะ
น่าจะได้ ครับ
โอเคเอาใจช่วยแต่ที่แน่ต้นทุนลดเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับเพราะว่าปุ๋ยก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับก็
ครับผม ยังไม่ได้ใส่
คงจะต้องใส่บ้างแต่ว่าคงลดปริมาณของการใช้ปุ๋ยลงเนาะนะครับอ้าวแล้ว 4T ฉีดไปหรือยังครับ
ยังครับ
แล้วจะฉีดไหมอ่ะ
แล้วจะฉีดครับ
นี่เตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมแล้ว
หลังเตรียมพร้อม
นะครับก็จะฉีด 4T ตามระยะเนาะ
ตามระยะ
พึงพอใจไหมครับจากการเอาบาวมาปรับสภาพดิน
พอใจครับ
พอใจเนาะนะครับกับผลลัพธ์ที่ได้โอเคก็ขอให้พี่ณรงค์ได้ผลลัพธ์ที่ดีของการทำนานะครับกข29นะครับในฤดูกาลนี้เนาะโอเคนะครับผมณัฐพงษ์ บุญทองขอบคุณพี่ณรงค์มากครับแชร์ประสบการณ์ดีๆให้พวกเราฟังลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ